สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูลูกหยีนัชชาลีบุญยะอุทยานพงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูเนทคุณครูชนทิชาเหล็กเพชรค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราทั้งสองคนจะมาสอนวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Microsoft Teams ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะสอนทั้งติดตั้งในระบบ iOS ระบบ Android และในคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ
ค่ะ และมีวิธีการเข้าร่วมอบรมด้วยนะคะ ว่าเมื่อคุณครูมีแอปพลิเคชัน Microsoft Teams แล้ว จะสามารถเข้าร่วมอบรมได้โดยวิธีการใดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
วิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันใน Apple Store เริ่มจากคุณครูหาสัญลักษณ์ Apple Store นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ แล้วคุณครูก็กดเข้าไปนะคะ เพื่อที่เราจะค้นหาแอปพลิเคชัน Microsoft Teams นั่นเองค่ะ ให้กดที่สัญลักษณ์แว่นขยายนะคะ และกดที่ช่องค้นหาค่ะ จากนั้นนะคะ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ว่า Team นะคะ TEAMS นะคะ และกดค้นหาค่ะ จากนั้นคุณครูจะเจอแอปพลิเคชัน Microsoft Teams ให้คุณครูกดรับค่ะ และรอมันโหลดนะคะ ถ้าเกิดว่าบางคนเป็นโทรศัพท์ที่ใช้สแกนใช่ไหมคะ ให้คุณครูสแกนนิ้วมือค่ะ แต่ถ้าหากว่าของใครนะคะ เป็นแบบใส่รหัส Apple ID ก็ให้คุณครูใส่รหัส Apple ID ลงไปได้เลยค่ะ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณครูกดเปิดค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะเป็นการติดตั้งแอปพลิเคชันใน Google Play ค่ะ เริ่มจากคุณครูนะคะ หาสัญลักษณ์ Play Store นะคะ กดเข้าไปค่ะ และพิมพ์ที่ช่องค้นหานะคะ จากนั้นเปลี่ยนภาษาอังกฤษนะคะ และพิมพ์คำว่า Team ค่ะ TEAMS นะคะ และกดค้นหาค่ะ จากนั้นนะคะจะขึ้นแอปพลิเคชัน Microsoft Teams แบบนี้ให้คุณครูกดติดตั้งเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็รอค่ะ ให้แอปพลิเคชันติดตั้งลงเครื่องของเราให้เรียบร้อยนะคะ การติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะ จะสั้นหรือยาวขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของคุณครูด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้คุณครูกดเปิดค่ะ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะเป็นวิธีการติดตั้งในคอมพิวเตอร์หรือ Windows นั่นเองค่ะ เริ่มจากคุณครูนะคะ เข้าไปใน Google นะคะ จากนั้นให้พิมพ์ค้นหานะคะว่าแอป Team นะคะ TEMES นะคะ ค้นหาเลยนะคะ จากนั้นจะขึ้นหน้าดาวน์โหลดให้คุณครูค่ะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Microsoft Teams สำหรับเดสก์ท็อปนะคะ ให้คุณครูคลิกหนึ่งที จากนั้นกดไปที่ดาวน์โหลดสำหรับเดสก์ท็อปนะคะ ตรงแถบสีม่วงตรงนี้ค่ะ คลิกเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้คลิกว่าดาวน์โหลด Team ค่ะ เมื่อคุณครูคลิกดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้ดูที่จอล่างซ้ายมือนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ให้คุณครูคลิก1ครั้งนะคะ จากนั้นให้คุณครูติดตั้งโปรแกรมลงในเครื่องค่ะ โดยกดคำว่า Run นะคะ และรอนะคะ ตอนนี้นะคะ คอมพิวเตอร์กำลังติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะ หรือโปรแกรมลงในคอมพิวเตอร์ของคุณครูนะคะ อาจจะใช้ระยะเวลาสักนิดนึง คุณครูสามารถดูได้ที่แถบข้างล่างนะคะ ว่าติดตั้งเสร็จหรือยังค่ะ เมื่อคุณครูติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ จะขึ้นหน้าต่างอันนี้ขึ้นมาเป็นอันเรียบร้อยค่ะ
หลังจากที่คุณครูทุกท่านนะคะ ติดตั้งแอปพลิเคชัน Microsoft Teams เรียบร้อยแล้ว วันก่อนเข้ารับการอบรม ให้คุณครูนะคะ เข้าไปเช็คอีเมลในกล่องข้อความค่ะ โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ จะส่งลิงก์ในการเข้าร่วมอบรมให้กับคุณครูทุกท่าน ในอีเมลที่คุณครูใช้ในวันลงทะเบียนค่ะ
และในวันอบรมให้คุณครูกรอกชื่อและนามสกุลให้ครบถ้วนเพื่อใช้ในการอบรมนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมีวิธีการเข้าร่วมอบรมค่ะ มาให้คุณครูได้ชมกันด้วยกัน 3 วิธีค่ะ
ทั้งในระบบ iOS ระบบ Android และในคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
วิธีการเข้าร่วมอบรมโดยใช้ระบบ iOS นะคะ เริ่มจากให้คุณครูนะคะ เข้าไปที่ Gmail หรืออีเมลของตนเองนะคะ ทางศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรีจะส่งลิงก์ในการเข้าร่วมอบรมให้กับคุณครูทุกท่านในอีเมลนะคะ คลิกที่ลิงก์เลยค่ะ จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ให้คุณครูดูข้างล่างนะคะ จะเป็นเข้าร่วมในฐานะผู้เยี่ยมชมแถบสีม่วงนะคะ จากนั้นให้คุณครูพิมพ์ชื่อและนามสกุลของตัวเองให้ถูกต้องนะคะ และกดเข้าร่วมประชุมได้เลยค่ะ ด้านบนนะคะ จะมีเครื่องหมายคำถามเป็นช่องแชทให้คุณครูคลิก1ครั้งนะคะ หากคุณครูมีข้อสงสัยหรือมีคำถาม ให้คุณครูกดด้านล่างค่ะ บางคนอาจจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะคะ ที่แถบสีม่วงคลิกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้คุณครูพิมพ์ชื่อของตนเองนะคะ ว่าคุณครูชื่ออะไร พร้อมกับคำถามของตนเองที่แถบด้านล่างเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ คือคำถามค่ะ ให้ครูพิมพ์คำถามหรือข้อสงสัยนะคะ จากนั้นให้ครูดูที่เครื่องหมายส่งนะคะ กด1ครั้ง ให้ขึ้นคำว่าส่งและคลิกอีก1ครั้งค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะเป็นวิธีการเข้าร่วมอบรมโดยระบบ Android ค่ะ เริ่มจากคุณครูเข้าไปที่ Gmail หรืออีเมลของตนเองนะคะ ให้หาเมลจากศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ที่ส่งลิงก์การเข้าร่วมอบรมมาให้คุณครูนะคะ เมื่อคุณครูเลื่อนหาลิงก์เจอแล้วนะคะ ให้คุณครูคลิกที่ลิงก์1ทีค่ะ จะขึ้นหน้าต่างด้านล่างแบบนี้นะคะ ให้คุณครูเปิดด้วย Team จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างในแอปพลิเคชัน Team แบบนี้มาให้คุณครูนะคะ ให้คุณครูกดเข้าร่วมประชุมค่ะในแถบสีม่วงนะคะ คลิกเลยค่ะ จากนั้นให้คุณครูพิมพ์ชื่อและนามสกุลนะคะ ให้ถูกต้องและครบถ้วนนะคะ และกดเข้าร่วมการประชุมเลยค่ะ และกดตกลงอีกหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณครูดูที่ด้านบนนะคะ จะมีเครื่องหมายคำถาม เป็นช่องแชทสำหรับให้คุณครูถามคำถามนะคะ ที่สงสัย ให้คุณครูพิมพ์ชื่อเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้พิมพ์คำถามของตนเองที่แถบด้านล่างค่ะ และส่งนะคะ โดยกดเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ 2 ครั้งนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะเป็นการเข้าร่วมอบรมโดยคอมพิวเตอร์หรือ Windows ค่ะ เริ่มจากคุณครูนะคะ เข้าไปที่ Google และเข้าไปที่อีเมลหรือ Gmail ของตนเองค่ะ คลิกที่กล่องจดหมายนะคะ หาอีเมลจากศึกษาธิการ ให้คลิก1ครั้งนะคะ หาลิงก์ค่ะ ที่ทางศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรีแนบมาให้นะคะ คลิก1ทีค่ะ และกดที่เปิด Microsoft Teams นะคะ จากนั้นจะเข้าสู่แอปพลิเคชันที่คุณครูได้ติดตั้งลงในคอมแล้วนะคะ ให้ดูด้านล่างนะคะคุณครู ให้คุณครูคลิกด้านล่างนะคะ ข้างใต้แถบสีม่วงนะคะ เมื่อคลิกนะคะจะเข้าสู่หน้าต่างการอบรมนะคะ ให้คุณครูสังเกตทางแถบสีขาวทางด้านขวามือของคุณครูนะคะ จะเป็นช่องแชทให้คุณครูนะคะ สามารถพิมพ์คำถามหรือข้อสงสัยสอบถามวิทยากรได้นะคะ ให้คลิกที่แถบสีม่วงด้านล่างนะคะ จากนั้นพิมพ์ชื่อของคุณครูนะคะ และพิมพ์คำถามข้อสงสัยที่ช่องแถบด้านล่างนะคะ จากนั้นกดที่เครื่องหมายส่งค่ะ คลิก2ครั้งนะคะ จากนั้นคำถามของคุณครูก็จะถูกส่งขึ้นไปค่ะ
หากคุณครูมีข้อสงสัย
สามารถสอบถามเข้ามาใน LINE Open Chat หรือเพจ Facebook ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ